ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สัปดาห์นี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าสยดสยองพอสมควรนะครับโดน Black Day เข้าไปเรียกว่ากระหึ่มนะครับแต่จุดสังเกตมันยังมีครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูครับก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Mark3 ด้วยสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับเริ่มต้นครับเราไปดูซิว่ามีข่าวอะไรกับเพจทันหุ้นกันบ้างนะครับก็จะมีนะครับรัฐอัดฉีดกระตุ้นนะครับท่องเที่ยวทำให้เซ็นเทลแกร่งนะครับพื้นฐานดีไปดูซิเป็นยังไงสำหรับเซ็นเทล จริงๆกลุ่มท่องเที่ยวมามองว่ายังไงก็ยังไม่มานะครับยังไงก็ยังไม่มาแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกสักแบบระยะใหญ่เนาะ โอ้โหเรียกว่าลงแบบ ไม่แปลกใจแล้วกันไม่แปลกใจที่ลงเพราะว่ามันลงกันทั้งกระดานเนาะแต่สิ่งที่มันยังน่าสนใจอยู่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่มาร์คเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น volume หรือว่าจะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปิดมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าต่างชาติกับกองทุนไม่ได้ออกนะครับไม่ได้ออกเนี่ยอาจจะมีอยู่2สาเหตุอันที่1คือ ไม่รู้จะเอาตัวไหนออกแล้วนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเขากำลังมองทิศทางหรือเปล่าว่าเอ๊ะ ตอนเนี้ยมันก็ถือว่าต่ำพอสมควรแล้วนะกับตัวหุ้นนะครับก็อาจจะยังไม่ขายออกไปอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับแต่ตัวเซนเทลแบบนี้อาจจะยังไม่สนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าดูจากทิศทางแล้วก็ดูจากกราฟนะครับเราจะเห็นว่า pattern มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเทรนมันเปลี่ยนไปแล้วดังนั้นเนี่ยลองไปหาตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่านะเพื่อนๆนะ ITC ชูอาหารสัตว์ทำเงินอันนี้จริงอันนี้จริงครับ อาหารสัตว์ทำเงินจริงนะครับหลายตัวแบบราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำด้วยตัว ITC ครับย่อถึงกรอบล่างเป็นที่เรียบร้อย นะครับย่อถึงกรอบล่างเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าราคาที่สนใจจริงๆนะครับจะอยู่ในโซน20 บาทมากกว่าถ้าเป็นมานะมาจะสนใจโซน20 บาท นะครับแต่ตอนนี้ก็ถามว่ารับเล่นได้ไหมรับเล่นได้ครับเพราะว่าราคาในโซน 21.4 เนี่ยก็เป็นกรอบที่ดีเนี่ย RSI ก็เริ่มเชิดกลับมานะครับก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยสวิงกลับขึ้นได้เลยตัวนี้น่าสนใจใครจะเอาเข้า favorite ก็เอาเข้าได้เลยนะครับถือว่าทรงดีนะแบบนี้ทรงดีนะครับจ่อแค่ว่าจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง Advance ครับงบทุบสถิตินะครับจัดหนักปันผล 4.8 บาทโอ้โห Advance นี่เรียกว่า ไม่เกรงใจใครนะครับเรียกว่าไม่เกรงใจใครปั่นออกมาแบบสุดโหด นี่ครับ Advance ขึ้นไปจนถึงจุดที่เรียกว่าชนในกรอบบนแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะมีแรงย่อครับถามมานะมาบอกว่าน่าจะมีแรงย่อเพราะว่า1คือ RSI มันกำหนดนะครับทิศทางอยู่แล้วว่าเอ้ยมันตอนนี้มัน overbought เนาะคนซื้อเยอะเกินนะต้องมีแรงขายออกมาทิ้งบ้างนะครับแต่ถามว่าจะลงได้ลึกไหมก็มองว่ายังไม่ลึกหรอกเพราะว่าในกลุ่มสื่อสารเนี่ยมันก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่แถมถ้าเขาชูเรื่องงบโตกว่าที่คาดQ1 แบบนี้นะครับขึ้นแบบปั๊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 บเนี่ยก็จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยสวนกลับขึ้นไปแบบนี้แหละนะครับก็สามารถไปดูขั้วงบการเงินเพิ่มเติมได้นะครับ มีตัวไหนอีก VSK นะครับ IPO ปั้นหุ้น ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะ เข้ามานะครับในตัว VSK เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้าก็เดี๋ยวรอดูครับว่าต้นปีเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับตัว VSK นะครับ JMT จอขาย NPA นะครับเรียกว่า มีการขายกลุ่มอสังหาออกไปนะครับที่ตัวเองถืออยู่เนาะเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะไปลุยนะครับไปลุยเกี่ยวกับการใช้หนี้อื่นๆแล้วก็เป็นการปรับพอร์ตนะครับสำหรับตัว JMT เดี๋ยวอันเนี้ยเราต้องรอเขาประกาศอีกนะ ต้องรอเขาประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไงอ่ะดูแค่มีข่าวออกมาเนี่ย ทำให้ราคารูดไหมมาว่ารูดนะครับรูดอยู่แล้วเพราะว่าตัว JMT เนี่ยมันยังไม่ฟื้นกลับขึ้นมาเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยมันก็ยังย่อโหเรียกว่า ชนโลปี 2020 แล้วนะ มันมีโลไหนต่ออีก โอ้ 9 บาท.95 เอ้ยน่า test เหมือนกันว่ะ 9 บาท.95 เป็นจุดน่า test เหมือนกันเพราะว่าเป็น low ตั้งแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูต้นทางนะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2018 นะครับ low เนี้ย เราไม่รู้ว่าเอ้ย low นี้มันจะย่อต่ำลงไปขนาดนั้นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตัวงบ ต่อให้ลดลงจริงนะครับแล้วก็หนี้เสียค่อนข้างเยอะแต่มันก็ ไม่ได้เป็นนัยสำคัญนะสำหรับมาร์กอ่ะก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้วางแผนได้สำหรับตัว JMT แต่ว่าจะให้มันกลับขึ้นไป30 บาทอันนี้ก็อาจจะค่อนข้างยากเนาะช่วงนี้ นะครับไปดูต่อมีตัวไหนอีก Leo เปิดโมเดลใหม่เฟรนไชส์นะครับ เฮ้ยมันจะมาจริงเหรอโมเดลเฟรนไชส์ นะครับสำหรับตัว Leo ปึ๊บปึ๊บ ตัว Leo นะครับเขาบอกว่าปั้นธุรกิจแฟรนไชส์เนาะก็ต้องบอกงี้ วิธีที่เราจะหาหุ้นนะครับช่วงนี้ทำไมมาถึงไปสนใจหุ้นต่างประเทศเนาะเพราะว่าอันดับแรกเลยเพราะว่าหุ้นต่างประเทศอะ เกี่ยวกับพวก business model เอยหรือว่ารูปแบบธุรกิจเอยมันมีคล้ายๆไทยแต่ การ invest หรือว่าวิธีการวางแผนธุรกิจของเขาอ่ะมันไปเร็วกว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่า เหตุผลที่ไปดูว่าธุรกิจเขาทำอะไรนะครับแล้วก็จะมาดูที่ว่าที่เมืองไทย มีโอกาสที่จะทำแบบนี้ไหม เพราะว่า มามองถึงว่าเอ้ยตัวหุ้นเองเนี่ยลักษณะทิศทางมันคล้ายๆกันเนาะผู้บริหารของบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องน่าจะมองภาพคล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยเราก็เอาไปไว้ศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองอ่ะพูดถึงตัว Leo ครับถามว่าจุดไหนสำหรับ Leo น่าสนใจจุดนี้แหละนะครับโซน3บาทนี่โซน3บาทจุด5นี่แหละโซนนี้ 3.5 นะตั้งกรอบไว้เลยเพื่อนๆตั้งไว้เลยนะครับโซนนี้น่าสนใจสำหรับตัว Leo นะครับแล้วก็เนี่ยมันเริ่มออกพวกธุรกิจแฟรนไชส์ออกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้ามาเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กัน พวก คลังในการจอดหรือว่าโลนจอดรถเอยแล้วก็ขนส่งทางเรือเอยนะครับมันก็ค่อนข้างมีจำกัด demand supply จำกัดดังนั้นเขาก็ต้องหารูปแบบโมเดล business อันใหม่นั่นเอง นะครับเห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มมีการมองหาโอกาสนะครับแล้วก็โฟกัสที่ location นะครับแบบทำเลต่างๆเนาะนี่เพื่อขยายเป้านะครับใน Q4 โอเค KWM ครับบุกตลาดต่างแดนดึงเทคโนโลยีโอ้โหปั๊ม margin อีกแล้วนะครับอ่ะ KWM เป็นยังไงK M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  โอเค โอ้ทิศทางครับเรียกว่าตอนนี้น่าจะเป็นจุดที่ หลายคนมีการตัดสินใจนะ ถ้าใครที่ลงทุนนะครับตัวนี้จะมีการตัดสินใจในช่วงนี้แหละเพราะอะไรเพราะว่าทิศทางครับเราจะเห็นเลยว่า volume หายไปชัดเจนมากๆสำหรับตัว KWM เนาะการที่ volume หายแบบนี้หมายความว่ามันมีตัวอื่นที่คนเข้าไปโฟกัสหรือเปล่า เนาะถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาจะลงทุนนะครับนี่ ดึงเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นการลดต้นทุนในการผลิตของเขาเนาะแต่ก็ต้องมองอีกแหละว่าการลดต้นทุนตรงนี้มันสามารถที่จะตอบโจทย์ในการบริหารตรงนั้นได้ไหมเพราะว่าการ invest เทคโนโลยีตรงนี้มันไม่ใช่ว่า จะสามารถลงทุนได้แบบแป๊บแป๊บแป๊บเนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีการลงเหมือนกับลงเงินเข้าไปก่อน นะครับโดยที่หวังผลตอบแทนย้อนกลับมานั่นเองดังนั้นในช่วงนี้เราจะเห็นว่างบถ้าแบบนี้นะทิศทางของงบอาจจะออกมาไม่ดี ดังนั้นก็ไปดูเพิ่มเติมดีกว่าครับ C มีตัว C Farm ใช่ปะ C Farm เนี่ยพร้อมสร้างนะครับพร้อมสร้างฟาร์มไก่ demand สูงช่วงนี้ไก่ขาดตลาดจริงๆ นะครับคือคนไทยครับพร้อมที่จะบริโภคไก่ครับแต่ตอนนี้ไก่แบบไม่พอจริงๆ C Farm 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 ไม่พอกับการบริโภคของคนนะครับเลยทำให้ตอนนี้ไก่แบบโตไม่ทันเขาเรียกว่าโตไม่ทันเลยนะครับจนทำให้แบบหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มปรับตัว ทีนี้โอ้โหทิศทาง ยังไม่เห็นเลยว่ะเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยอ่ะยังไม่เห็นทิศทางว่าจะออกไปทางไหนเนาะอ่ะแต่ถ้ามองจากภาพนี้อย่างน้อยนะครับจุดแนวรับเรา 1.25 เราก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ มีตัวไหนอีกพาโคครับกำไรโต 88% จัดหนักนะครับปันผล ช่วงนี้ต้องหาอะไรมาดึงดูดแล้ว นะครับเพื่อให้คนแบบ สนใจเอ้ยลักษณะเอามาแปลกเว้ย มาแปลกสำหรับตัวนี้นะครับแต่จุดสังเกตเดี๋ยวมาจะไปดูตัว volume ให้ว่าตัวพาโคเนี่ย volume มันน่าที่จะให้เพื่อนๆได้เทรดปะ วันนี้มาเท่าไหร่วันนี้มา 500,000 volume ในราคา 1.4 นะเป็นราคาที่แปลกมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ราคา 1.4 volume 500,000 แต่ราคาอื่นๆ bid offer อยู่ที่ประมาณ 30,000 มีอะไรเกิดขึ้นในราคานี้เดี๋ยวเราต้องไปดูพรุ่งนี้ดังนั้นเนี่ยครับลักษณะ pattern แบบนี้เตรียม day trade ได้เลยนะครับพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะครับถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรแบบผิดโผนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เซ็งเหมือนกันแหละไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะโอเคนะครับข่าวก็น่าจะประมาณนี้ สิ่งที่มาร์คบอกไว้เมื่อกี้เนาะว่า เอ๊ะมันมีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งตรงที่เมื่อวานเนี่ยเรามีแรงขายออกตลาดหุ้นไทยเนี่ยติดลบ35 38 จุดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมูลค่าการซื้อขายเนี่ยไม่ได้เยอะครับ ไม่ได้เยอะหมายความว่าต่างประเทศกับสถาบันเนี่ยไม่ได้ติดลบเยอะมากแต่มันเป็นในประเทศเนี่ยที่ติดลบค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่จะเทขายอ่ะอาจจะไม่ใช่ต่างชาติแล้วหรือเปล่าเพราะว่าปกติเวลาหุ้นไทยลงอ่ะมันจะรูดหมดเนาะแล้วเราก็จะเก็งกันอยู่แล้วต่างชาติขายต่างชาติขายต่างชาติถือ นู่นนี่นั่นสุดท้ายพอเรามาดูตอนสรุปภาพรวมอ้าวมูลค่าวันนั้น 58,000 ล้านแต่ทำไมต่างชาติถึงขายออกมาแค่หลัก 30,000 เองอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจวันนี้ตลาดหุ้นเปิดขึ้นครับ มาก็รีบขายบางตัวออกไปเพื่อเปลี่ยนพอร์ตเนาะแล้วสุดท้ายครับปิดตลาดมาติดลบแต่ว่าติดลบไม่เยอะพรุ่งนี้มามองว่าน่าจะมีการเล่นในระยะกรอบสั้นนะครับก็สามารถที่จะวางแผนกันได้สำหรับคนที่เข้ามาเทรดนั่นเองครับ ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ยังร่วงต่อเนื่องครับแต่สิ่งที่ม้ามองเนี่ยตอนโซน 1,270 จะเป็นจุดที่เราโฟกัสก่อน ถามว่าทำไมม้าถึงยังเล่นหุ้นไทยอยู่ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่าโอกาสของ ตลาดทุนและกันมีอยู่ทั่วประเทศครับแต่เราจะต้องเลือกโฟกัสจากสิ่งที่เราถนัดก่อนเนาะแต่ถามว่าเราไปหามุมมองจากบริษัทหรือว่าหลักทรัพย์ที่อื่นได้ไหมได้ครับแต่เราต้องเลือกจากสิ่งที่เราถนัดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเรา action ได้ไม่เหมือนกันไงบางคนถนัดต่างชาติก็ไปเล่นต่างชาติบางคนถนัดตลาดหุ้นไทยก็เล่นตลาดหุ้นไทยแล้วมาร์กเองเนี่ยรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยมันหาข้อมูลได้ง่าย ถามเพื่อนในโบกถามมาที่เรารู้จักถามคนที่อยู่ ที่เล่นด้วยกันเล่นพอร์ตเล่นหุ้นเล่นอะไรด้วยกันมันก็สามารถแบบพูดคุยกันได้แล้วเราก็จะเห็นมุมมองนะครับและยิ่งเรามี connection อยู่ในบริษัท ภายในอีกอันนี้ก็จะได้มุมมองตรงนั้นเพิ่มเข้ามาอีกดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังเป็นอยู่ในจุดที่น่าสนใจครับแต่ว่าสนใจแค่บางตัวเท่านั้นที่ยังงบดีนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะครับถึงแม้จะมีแรงขายออกมาแต่มามองว่าเดี๋ยวพอมันฟื้นเนี่ยเอาละมันจะถึงเวลาของการเทรดแล้วดังนั้นช่วงนี้ครับถือตัว cash flow ไว้นะครับแต่ตัวไหนที่เรามั่นใจเราก็ใส่ได้เลย นะครับอ่ะไปดูตัวแรกครับตัวแรกยังเป็น Com7 อยู่นะ Com7 เนี่ยแนวรับมาร์คขยับลงมานิดนึงมาตั้งไว้ในโซน 18.1 เพราะว่า กว่าตัวรุ่นใหม่นะครับมือถือเอยหรือว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ต่างๆจะออกมาเนี่ยก็ล่อไปตุลาเนาะดังนั้นเนี่ยราคามันยังไม่ตอบสนองอยู่แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ว่ากลุ่มที่ จะไม่ได้รับอานิสงส์กับตัว Digital Wallet 10,000 บาทก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละ นะครับที่มันเป็นข้อห้ามในการซื้อนั่นเองครับอ่ะต่อมา GULF ครับ GULF ยังสวยอยู่เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่างบเขาออกมาดียังไงล่ะพองบออกมาดีนะครับมันก็เลยทำให้ตัวหุ้นเองเนี่ยไม่ได้ย่อลงมากมายเนาะแนวรับเราตั้งไว้เลยครับ 45.5 จะสร้างข้อความเนี่ยเดี๋ยวนี้โคตรดีเลยตัว Trading View เนี่ยมันพิมพ์ข้อความได้ด้วยนะ เนี่ยเราพิมพ์เลย แนวรับ เห็นปะ เราก็จะรู้เลยว่าเราจะรับตรงกรอบไหนนะโอ้โหอันนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับ Trading View นะ ไปต่อ KTB ครับ KTB เนี่ยมาร์กยังมองในกรอบทรงเดิมนะครับแนวรับ 17.4 นี่ยังอยู่ในกรอบนี้สำหรับของมาร์กเองนะครับใครที่สนใจกรอบล่างก็ไปเล่นในโซน 16 บาทแต่ว่ามาร์กยังสนใจกรอบบนอยู่ เพราะว่าตัว KTB เองนะครับก็คิดว่าน่าจะได้อานิสงส์แต่เป็นอานิสงส์ Q4 ก็คือช่วงเดือนธันวาเพราะอะไรเพราะว่าตัว Digital Wallet ครับจะสามารถใช้ได้จริงเนี่ยช่วงปลายปีค่อมไปทางสงกรานต์นะครับหมายความว่าช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงของการโกยนะครับโกยรายได้แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง เราก็จะมองทิศทางคล้ายๆแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเห็นแล้วว่าอัตราดอกเบี้ยของเมืองไทยเนี่ยน่าจะไม่ได้มีการปรับลดลงเนาะ ดังนั้นเนี่ยตัวราคาของพวกกลุ่มแบงก์กลุ่มไฟแนนซ์พวกนี้น่าจะโดนเหมือนกันหมด ครับ ไทยคมถือว่าสวยครับแนวรับ 11.7 11.7 นะ stop loss ใช้กรอบเดิมเลย 11.1 ครับแล้วก็แนวต้านมองที่13 บาทยังได้เลยใครจะมารับโซนนี้คุณไปขาย13 บาทได้เลยนะครับกำไรประมาณ 3-4% เนาะก็ถือว่าดีครับสำหรับตัวไทยคมนะครับ แผ่น B เป็นยังไงแผ่น B เนี่ยแนวรับขยับลงมาต่ำมากนะครับอยู่ที่ 6.7 แล้ว นะครับถือว่าแรงขายออกมาต่อเนื่องเลย4วันรวดนะครับถึงแม้วันนี้จะเป็น invert นะครับแต่ว่าจะเป็น invert ที่ไม่ได้สวยมากเพราะว่าถ้าสวยต้องปิดเต็มแท่งแต่ถ้าขึ้นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะชูดลงมาในวันพรุ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับแผ่น B นะ TCAP เป็นยังไงนะครับ TCAP เนี่ยแนวรับ 44.75 นะครับ Stop Loss ใช้ 43 ได้ แล้วก็แนวต้านมองแค่ 47 ครับสำหรับตัว TCAP ธนชาตนั่นเองเอ้ยกลุ่มแบงค์ไม่ได้ย่อลงเยอะนะครับ ก็ถือว่ากรอบดี แล้วก็ธนชาตเนี่ยก็วันนี้เปิดออกมากระโดดแบบสวยด้วยนะครับ อมตะเป็นยังไง อมตะบอกแล้วครับ แนวรับ 22.5 เนาะแต่ว่าอมตะเนี่ยต้องมองดีๆนิดนึง เพราะว่า ตัวที่ดินเอยหรือว่าการเช่าต่างๆเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นครับ แล้วก็บวกกับอัตรานะครับในการกู้ เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้ว นะครับว่ามีปัญหาหนี้สิน ตัวที่เป็นกู้ยืมนะครับก็มีการ reject แบบเยอะมากนะครับเผลอๆเนี่ยปีนี้ปิดที่ 50% ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตัวพวกอมตะพวกนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เข้าไปดูติดตามข่าวเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะเห็นเองว่าหุ้นแต่ละตัวดูข่าวอะไรเป็นสำคัญ ตัวเมเจอร์ครับถือว่ามาตอบสนองนะครับกับเรื่องเกี่ยวกับหนังต่างๆออกมาได้ค่อนข้างดีครับดังนั้นเนี่ยแนวรับมาแล้วเห็นแล้วนะครับคุณชี้ไปเลยครับแนวรับ 13.1 ครับ Stop Loss ใช้ 11.9 ลึกไหมลึกครับแต่ว่าแนวต้านเรามองกรอบบนที่ 15 นะครับดังนั้นเนี่ยลองไปดูได้เลยสำหรับตัวเมเจอร์มามองว่าเมเจอร์เนี่ยปรับตัวได้ดีพอสมควรนะและช่วงนี้เริ่มมีทั้งมาเวลประกาศใช่ป่ะปี 2025 แต่มันก็จะไกลไปสักนิดนึง เราก็จะมี DC ออกมาอีกแล้วก็จะมีการ์ตูน นะครับที่จะเข้าแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยข้อเสียคือ ไม่สามารถเข้าได้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจจุดโฟกัสของตัวเมเจอร์นะมูชิเป็นยังไงนะครับมูชิเนี่ยก็วิ่งในกรอบนี้เลยครับแนวรับเพื่อนๆตีไว้เลย 46.25 ครับ Stop Loss ใช้กรอบนี้เลย 44.25 แล้วก็แนวต้านอาจจะมองไว้แค่ 49 เพราะว่าไม่ได้มองไกลเนาะแต่ว่ามาเห็นจำนวนลูกค้าแล้วก็จำนวน งบนะครับที่คาดการตัว accrue ออกมาถือว่าสวยนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะตอบสนองได้ดีสำหรับตัวมูจิในรอบ Q2 นั่นเองครับ อ่ะไปต่อเลยครับตัวต่อมาปตท.ครับ ถามว่าโอ้โหเอามาแนะนำเหรอปตท.ใช่ครับเพราะว่าปตท.เนี่ยตัวงบไม่แย่นะครับแล้วก็การที่งบไม่แย่อย่างเงี้ยเราลองหมุน cash flow มาเล่นกับหุ้นใหญ่นะครับที่เป็นเจ้าใหญ่เราจะรู้สึกว่าคุ้มกว่า เนาะอ่ะแนวรับ31ครับ stop loss เพื่อนๆต้องใช้กรอบนี้เด้อ 29.75 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 33.5 ครับสำหรับตัวปตท.ปตท.ทรงสวยครับแล้วก็มี pattern การกลับตัวตัว RSI ก็เหมือนจะเด้งกลับขึ้นไป เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านดูมาร์คมองว่าทรงดีนะ สำหรับตัวปตท.นะเดี๋ยวตีให้ก่อน 30แล้วก็ แนวต้าน 33ตรงนี้นะครับ โอเคต่อมาจะเป็นตัว Q House ครับ Q House เนี่ยแปลกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึงตรงที่ Q House เนี่ยมาร์คเอามาแนะนำสำหรับคนที่แบบ อยากจะเล่นหุ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ย การซื้อทำยังไงดีให้ซื้อแล้วไม่ดีดแรงไม่ร่วงแรงนะครับ Q House เนี่ยตอบโจทย์เพราะว่า Q House Volume Stop 1เนี่ยถือว่าเยอะ นะครับเดี๋ยวมาไปให้ดูนะ เอ้ยเปิดให้ดูไม่ขึ้นดิแต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปดูว่า volume เป็นยังไง volume Q House อยู่ที่4ล้าน5คิดดูว่าช่องหนึ่งอ่ะ4ล้าน5นะครับหมายความว่าถ้าเราจะปิด gap ช่องหนึ่งได้อ่ะเราต้องมีเงินอยู่4ประมาณ6ล้านนะครับเพื่อที่จะปิด gap ไอราคา 1.6 เนี่ย ดังนั้นถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นก็ต้องมาดูจาก volume ไง ดูจาก volume แล้วก็ทิศทางนั้นใน Q House 1.63 ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการรับเราไม่ต้องเล่นแบบเยอะแต่เรารู้ว่าเวลามันขึ้นเห็นปะมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นและเวลามันลงมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงดังนั้นเนี่ยเวลาเราวางแผนเนี่ยเราจะวางง่ายเหมือนอย่างเงี้ยเวลาเราวาง stop loss เราวางตรงไหนเราวางตรงนี้อยู่แล้วเห็นปะแล้วพอมันหลุด stop loss เราก็ปล่อยไปเลยแล้วตอนนี้มันก็ลู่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 ลงไปตอนนี้ยังไม่กลับมาเดี๋ยวถ้ามันขึ้น เนี่ยเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งปุ๊บเด้งเรารับเลยรับเสร็จเด้งกลับขึ้นไปแล้วเราค่อย take profit ก็แล้วแต่เอาความชื่นชอบแล้วกันว่าเราชอบ profit ตรงไหนนั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับครบทุกตัวนะครับก็หวังว่าจะ มีหุ้นบางตัวในใจของเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปวางแผนกันต่อได้เนาะแต่ว่ามาร์คมีในใจแน่นอนนะครับในช่วงนี้ก็ยังเทรดอยู่นะครับแล้วก็อัปเดตให้อยู่แต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตแบบถี่มากเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าการวางแผนน่ะถ้าเรายิ่งอัปเดตเยอะเพื่อนๆอาจจะโฟกัสได้ยากนะครับแต่วันไหนที่มันมีความน่าสนใจมาก็จะรีบมาลงคลิปวิดีโอให้นั่นเองครับต่อไปมาจะลงให้ช่วงเช้าแล้วนะครับจะมาอ่านในช่วงเช้าให้ดังนั้นก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark T ด้วยแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เรามาลง หุ้นปันผล EP ที่ 12 เข้าไปแล้ว มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงวันนี้ครับและพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ